สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นวันศุกร์ คอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะหาอ่านได้ด้วยตนเองเหมือนกันนะครับ วันนี้คุณเปลวพูดถึงเรื่องของกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่ากรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับ ใช้หัวข้อว่าอย่างนี้ครับสองร้อยสี่สิบปีรัตนโกสินทร์ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีมีพระราชดำริว่า ฟากตะวันออกของกรุงธนบุรีมีชัยภูมิดีกว่าตะวันตกเพราะว่ามีลำน้ำเป็นขอบเขตอยู่กว่าครึ่ง หากข้าศึกยกมาติดถึงชานพระนครก็จะต่อสู้ป้องกันได้ง่ายกว่าอยู่ข้างตะวันตก จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ให้เป็นราชธานีแห่งใหม่โดยสืบทอดศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมจากพระราชวังหลวงของกรุงศรีอยุธยา ทรงสร้างพระนครใหม่ในวันที่แปดเมษายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ทรงประกอบพิธียกเสาหลักเมืองเมื่อวันอาทิตย์เดือนหกขึ้นสิบค่ำรุ่งแล้วเก้าบาทหรือห้าสิบสี่นาที ปีขานจุลศักราชหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จัตวาศกตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบห้าเวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที ครับ คุณเปลบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนก็เป็นวันคล้าย วันสถาปนาองค์พระหลักเมืองครบรอบยี่สิบปีนักกษัตริย์คืออายุครบสองร้อยสี่สิบปีนั่นเอง นายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นประธานประกอบพิธีทั้งทางพุทธแล้วก็ทางพราหมณ์บวงสรวงศาลหลักเมืองซึ่งปกติช่วงนี้เนี่ยจะร้อนอ้าว แต่เช้าวานนี้ครับ กลับมีฝนเย็นฉ่ำฝนโปรยลงมาเป็นระยะระยะเลยนะครับสักพักหนึ่งก็เทกระหน่ำผมดูนาฬิกาขณะนั้นเนี่ยเป็นเวลา สิบนาฬิกา สิบนาทีพอดีเป๊ะ นี่แหละครับ บ้านเมืองไทยประชาชนคนไทยเราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เรียกว่าเป็นนิมิตหมายโลกร้อนนะครับแต่ที่ไทยเราจะฉ่ำเย็นพืชไร่ผักหญ้าข้าวปลาอาหารจะทำให้เรารวยนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวตั้งรับกันให้ดีนะครับพี่น้องไทยครับ คุณเปรบอกว่าพวกเด็กๆเนี่ยถ้าย้อนยุคเป็น รุ่นใหม่สมัยหินนั่นนะปล่อยพวกเขาไปเถอะครับ ให้เขาได้มีอาชีพรับจ้างกวนบ้านกวนเมืองแบบเถื่อนถอยด้อยปัญญาไปบ้างนะครับจะได้สะท้อนภาพทางเปรียบเทียบเหมือนกันว่าคนรุ่นเก่าเนี่ย เขาไม่ได้เรียนมหาลัยนะแต่ว่าสามารถที่จะสร้างบ้านสร้างเมืองรักษาชาติเอกราชส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเจริญวัฒนามาได้ถึงสองร้อยสี่สิบปีเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่ยุคนี้เนี่ย ส่วนหนึ่ง ในระดับมหาวิทยาลัยปรากฏว่าพฤติกรรมหรือพฤติการเนี่ยกลับสร้างความบรรลัยทำลายล้างชาติบ้านเมือง จากปีที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ก็คือนับต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับเมื่อมองลอดวางขาดูรุ่นใหม่แล้วเนี่ย หาอนาคตชาติบ้านเมืองกลับจะเห็นแต่หน้าซาตานในคราบของอาจารย์ในคราบของนักวิชาการกลุ่มหนึ่งทั้งรุ่นใหม่ทั้งรุ่นใกล้ตายโหงตายห่าห้อยต่องแต่งกันอยู่อย่างนั้นแหละครับแลบลิ้นปลิ้นตากันไปสักพักหนึ่งก็ชักใย ไปในทางหลอกใช้เด็กเพื่อแปลงประเทศให้เป็นทาสแปลงเอกราชเป็นสินค้าขายให้กับฝรั่งมังค่าตะวันตกนั่นเองนะครับ ลำดับความเนี่ยก็จะเห็นว่ากษัตราธิปไตยระบบพ่อแม่ปกครองลูกเพียง สองร้อยสี่สิบ ปีเนี่ยสามารถที่จะนำพาชาติและประชาชนเนี่ยก้าวไปจนถึงระดับชาติที่พัฒนาใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับ แต่มาวันนี้แหละครับ เป็นยังไงล่ะครับประชาธิปไตยจ๋า บ้าคลั่งเสรีภาพบ้าคลั่งเสมอภาคบ้าคลั่งภราดรภาพตามแอ่งตีนตะวันตกเนี่ยมันไม่เพียงแต่การดึงฉุดชาติประชาชนไทยให้ถอยหลังกลับไปสู่ยุคบ้านป่าเมืองเถื่อนเท่านั้นนะครับแม้แต่สหรัฐกับยุโรปซึ่งเป็นเจ้าตำรับเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังติดกับดักประชาธิปไตยจ๋าอยู่เหมือนกันดิ้นกระเดวกระเดวคาเหยื่อล่อก็คือคำว่าเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพของตัวเองนั่นแหละครับไม่มีอะไรมากมายคือมันไม่เพียงแค่เป็นตัวทำลายล้างสันติสุขสันติภาพของโลกเท่านั้นนะครับแต่ยังจะเป็นตัวถ่วง เป็นตัวดึงความเจริญก้าวหน้าทั้งชีวิตและก็การพัฒนาชาติและประชาชนทั่วหน้าโดยซ้ำไป ซ้ำร้ายกว่านั้นครับ ประชาธิปไตยจ๋าเนี่ยยังจะดึงดูดความเป็นอารยชาติอารยชนของชาวตะวันตกให้หายตามไปด้วยนะครับแล้วก็ยัดเยียด สันดานสัตว์หน้าขนเนี่ยเข้าไปสิงร่างแทนซะเพราะฉะนั้นไทยเราเนี่ยเป็นผู้เจริญแล้วทั้งหลายนะครับอย่าไปหลงตามไอสัตว์ที่สร้างคำรุ่นใหม่รุ่นเก่าขึ้นมาหวังจะใช้แยกชาติเชื้อเนื้อไทยให้แตกออกจากกันเป็นรุ่นเป็นก๊กหรือเป็นฝ่ายก็ตาม ถ้าว่าก็ตามยุทธวิธีแบ่งแยกให้แตกจากกันเนี่ยนะครับแล้วก็เข้าควบคุมแล้วก็เข้าครอบครองอันนี้เป็นยุทธวิธีของเขารุ่นใหม่กำลังตกน้ำมัน ก็ปล่อยมันไปครับ ถ้าโตแต่ตัวแต่หัวคิดเท่ากับหัวแม่ตีนเนี่ยก็ให้มันเตลิดตกหน้าผาตายไปเองนะครับแต่คนไหนโตแล้วหัวคิดโตตามไปด้วยก็จะรู้เองนะครับว่าอะไรเป็นอะไรเมื่อ เวลาชีวิตในโลกจริงมาถึง โลกก็ตามชีวิตก็ตามสังคมก็ตามมันก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับมันไม่ได้มีอะไรซ้ำซ้อนเลยนะครับที่เห็นว่ามันซ้ำซ้อนนั่นเพราะว่าเราเนี่ย ไปซับซ้อนด้วยความคิดมากไปเองแค่นั้นเองนะครับคิดผิดคิดใหม่ได้ครับ ที่บอกว่าเผด็จการประชาธิปไตยธรรมาธิปไตยกษัตราธิปไตยหรือว่าคอมมิวนิสต์อะไรเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับเสื้อหลากสีนั่นแหละครับหลากสีหลากสไตล์แขวนขายเอาไว้ตามห้างมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมขึ้นอยู่กับมุมมองขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนว่าจะชอบสีไหนหรือว่าจะชอบสไตล์ไหน ประเด็นสำคัญเนี่ยที่ควรจะคิดคือมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละครับที่จะซื้อไปใส่โดยที่ไม่ได้วัดไซส์ของตัวเองกับเสื้อให้มันพอดีซะก่อน ไปดูจีนไปดูรัสเซียสิครับเขาก้าวหน้ายิ่งใหญ่ถึงวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเขาวัดไซส์ก่อนที่จะนำระบบนั้นเนี่ยมาใช้กับตัวเขาเองนะครับส่วนสหรัฐกับยุโรปประชาธิปไตยแบบเขาเนี่ยอันนั้นก็ตามไซส์พวกเขาชอบกันนะครับแบบสิงคโปร์แบบเกาหลีใต้แบบญี่ปุ่นแบบเวียดนามแบบลาวแบบเขมรแบบมาเลนั่นก็เป็นประชาธิปไตยแบบวัดไซส์ตัวตัดตามสไตล์ของเขาก็งามเห็นไหมฮะแล้วก็คล่องแคล่วตามรสนิยมของใครของมันแล้วไทยเราล่ะครับ ไทยเราล่ะครับจะไปบ้าใบ้ตามเขากับประชาธิปไตยเสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพไปหาหอกทำไมล่ะครับ ไปดูฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสที่เป็นเจ้าตำรับ วันนี้สิครับคลางอิงอิงเลยไอ้เสรีภาพไอ้เสมอภาคภราดรภาพเนี่ยทำประเทศกูพังภาพอยู่เดี๋ยวนี้แหละครับไทยเรานี่รอดนะครับแล้วก็เจริญก้าวหน้ามาจนถึงวันนี้ ไม่เพราะระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่เรียกให้ตรงตัวก็คือคำว่ากษัตราธิปไตยระบบพ่อปกครองลูกแหละครับ ไม่ใช่เลยครับ แล้วจะต้องไปด้อย ไปถอยหลังกลับไปเป็นยุคหินเพราะว่าไอ้รุ่นใหม่สามนิ้วใต้กลไกของจานมหาลัยกับแก๊งไอ้ตีสามสัตว์ รับแผนต่างชาติแล้วนำเอาระบบประชาธิปไตยซึ่งมันไม่มีอยู่จริงใช้ไม่ได้จริงเนี่ยเอาเข้ามาล่มชาติล้มสถาบันไปเพื่ออะไรครับ เราจะให้เพื่อนบ้านเราเราจะให้ชาติอื่นเขามองมาแล้วก็ยิ้มหยันว่าประเทศไทยรุ่นใหม่เนี่ยมันโง่เกินควายเอาอย่างนั้นแหละครับ คุยเท่านี้ก็พอนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า ไปอ่านที่เป็นสาระดีกว่านะครับโรมบุญนาคเนี่ยเขาเรียบเรียงเอาไว้แล้วก็ผู้จัดการออนไลน์เคยนำเอามาเผยแพร่ผมก็จะลอกมาแล้วก็ตบตูดกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับใช้นามว่าโรมบุญนาคเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ในสมัยกรุงสุโขทัยเนี่ยเราใช้มหาศักราชหรือว่ามจุดสจุดซึ่งเป็นศักราชที่กำหนดขึ้นโดยพระเจ้ากนิษกะแห่งอินเดียนะครับโดยเริ่ม นับ ตั้งแต่ปีที่พระองค์มีชัยต่อแว่นแคว้นโดยรอบในปีพุทธศักราชหกร้อยยี่สิบสองซึ่งก็เป็นมหาศักราชที่หนึ่ง มหาศักราชจึงมีขึ้นหลังพุทธศักราชหกร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แพร่เข้ามาสู่แผ่นดินสุวรรณภูมิพร้อมกับอารยธรรมอินเดียใช้ในย่านนี้มาก่อนกรุงสุโขทัยซึ่งปรากฏหลักฐานอยู่ในศิลาจารึกต่างๆส่วนจุลศักราชหรือว่าจอจานจุดสอสลาจุดเนี่ยนะครับตั้งขึ้นโดยสังฆราชปุตุโสรหันแห่งพม่าหลังจากที่ศึกออกมาชิงราชบัลลังก์ ได้ในพุทธศักราช หนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง จากนั้นก็ได้แพร่เข้าไปในบริเวณล้านนาเมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งก็มีการติดต่อกับพม่าอย่างใกล้ชิดในฐานะประเทศสราช จุลศักราชจึงถูกนำมาใช้ในกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ต่อมาครับในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้รัตนโกสินทร์ศก แทนคำว่าจุลศักราช รัตนโกสินทร์ศกหรือว่ารอเรือจุดสอสลาจุดเนี่ยเป็นศักราชที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง นะครับโดยยึดถือเอาปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งและปีที่ประกาศใช้ เป็นปีรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งร้อยแปดนั่นเอง แล้วก็ใช้อยู่ครับใช้จนถึงรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแค่ยี่สิบสี่ปีก็สิ้นสุดไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาใช้พุทธศักราชในช่วงต้นรัชกาลที่หกนั่นเอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริในเรื่องการเปลี่ยนศักราชนี้เอาไว้ในจดหมายเหตุรายวันนะครับพระองค์มีพระราชดำริว่าอย่างนี้ครับ ศักราชรัตนโกสินทร์ซึ่งใช้อยู่ในรัชกาลเดี๋ยวนี้มีข้อบกพร่องสำคัญอยู่ก็คือเป็นศักราชที่สั้นนัก จะกล่าวถึงเหตุการณ์ใดๆในอดีตภาคก็ขัดข้อง ด้วยว่าพอกล่าวถึงเรื่องราวก่อนสร้างกรุงขึ้นไปแล้วก็ต้องหันไปใช้จุลศักราชบ้าง มหาศักราชบ้างและในข้างวัดใช้พุทธศักราชบ้างฝ่ายคนไทยสมัยใหม่ที่อยากจะกล่าวถึงเหตุการณ์อันมีมาก่อนสร้างกรุงรัตนโกสินทร์นี้ก็มักจะหันไปใช้คริสตศักราชซึ่งดูเป็นการเสียรัศมีอยู่พอสมควร จึงเห็นว่าควรจะใช้คำว่าพุทธศักราชจะเหมาะดีด้วยประการทั้งปวงเป็นศักราชที่คนไทยเรารู้จักซึมซาบดีอยู่แล้วทั้งในประกาศใช้พุทธศักราชอยู่แล้วและอีกประการหนึ่งในเวลานี้ก็มีแต่เมืองไทยเมืองเดียวที่มีพระเจ้าแผ่นดินถือพระพุทธศาสนาอยู่นี่แหละครับ หลังจากนั้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เริ่มใช้พุทธศักราชเป็นศักราชในราชการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเปลวบอกว่าพุทธศักราชเป็นศักราชที่นิยมใช้กันในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาในประเทศไทยเราก็มีการใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับแต่ว่านิยมใช้ในทางศาสนาเท่านั้นแหละครับแต่เมื่อมีการประกาศใช้ในสมัยรัชกาลที่หกตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยพุทธศักราชของไทยที่ใช้ในลาวและเขมรก็เหมือนกันเช่นกัน แต่ไม่ตรงกันนะครับ พุทธศักราชในแบบของลังกาที่นิยมใช้ในอินเดียและพม่าเนี่ย คือพุทธศักราชแบบไทยแบบลาวแล้วก็แบบเขมรคือเริ่มนับพุทธศักราชในวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานมาครบหนึ่งปีเป็นพุทธศักราชที่หนึ่ง ทีนี้ คุณเปลบอกว่าขออนุญาต ขออนุญาตตัดจบแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ย มีเรื่องจะบอกคือเขาเปิดให้เข้าไปสักการะศาลหลักเมืองได้เป็นกรณีพิเศษแล้วนะครับเปิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอเชิญครับ